สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านนะครับรายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชายน้อยสากร กลับมาพบกับเพื่อนๆครับอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันไปก่อนประมาณสองทุ่มเวลานี้นะครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็ก่อนเข้ารายการมาผมได้แชร์ภาพ พระนะสมเด็จ ก็เป็นของสมาชิกท่านหนึ่งของพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะครับ ผมเห็นว่าเป็นพระที่ งามนะครับสมบูรณ์สวยครับ แล้วก็มีตำหนิมีอัตลักษณ์ ที่ถูกต้องทั้งหมด นะครับตามที่พระแท้ควรจะมีนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า มีลักษณะของพระแท้ควรจะมีนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละคือการมองภาพรวมโดยแท้จริงเลยถ้าเราเห็นพระองค์นี้เราจะมองภาพรวมได้โดยง่ายนะ โดยที่เราไม่ได้ไปพูดเรื่องพิมพ์ เราไม่พูดเรื่องเนื้อเราไม่ได้พูดเรื่องของเราไม่รู้ไม่รู้แม่พิมพ์เป็นไงไม่รู้ว่ามันเก่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฉยไปก่อนพิมพ์อะไรสมมติเราไม่รู้คือวันนี้เราจะพูดในส่วนรวมของพระสมเด็จสามวัดนะ ไปเลยนะ โดยโดยใช้องค์นี้เป็นต้นแบบ ในการที่เราจะสามารถเรียนรู้ข้อเท็จจริงความเป็นจริง อัตลักษณ์หรือว่าแบบของพระที่ พระแท้ ดูยังไงนะที่ผมทวงถามมาตลอดอะพระแท้ดูยังไง เออ แล้วไม่มีใครตอบ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า ผมเองไม่เคยพูดดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า นะผมจะพูดให้ดูอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ลักษณะของพระแท้องค์นี้เขามีสมบูรณ์มากนะไม่ว่าจะเป็นรอยจิก นะครับที่เราเคยเรียนรู้กันมาก่อนจิกเข้าจิกออกส่วนที่นูนของเส้นซุ้มนะด้านขวามือ เราจะพบรอยจิกเข้าเมื่อเราพบรอยจิกเข้าตรงเส้นซุ้มอาจจะขาดไปหรือไม่ขาด แต่ดูที่พื้น พื้นของรอยจิกอ่ะ มันจะมีส่วนที่ เป็นขีดแตกลงไป มองในส่วนของจิกออกที่ทางซ้ายของเส้นซุ้มที่ออกไป มันจะเป็นเนื้อเกินสโลปลงไปนะเป็นสามเหลี่ยมเป็นรอยจิกออกสามเหลี่ยมออกไป ดูรอยพาดผ่าน ตามแขนนะหรือเส้นซุ้มเราก็จะเห็นมันมีรอยพาดผ่านต่อออกมาจากค่อมออกมาหากันตลอด แม้แต่ดูดูจากตรงแขนก็ได้มันก็จะมีรอยค่อม รอยแตกก็ค่อมเป็นเส้นคู่ก็มีทำให้เนื้อตรง ตรงข้อศอกพระแถวๆนั้นน่ะ เป็นรอยคู่หลุดออกไป หรือดูรอยจิกใต้ฐานพระเพราะพระถ้าเราเอียงดูถ้าเรากลับ ถ้าเราเอียงเศียรพระ ไปทางซ้ายมือ ใต้ตักพระ จะพบรอยจิกเข้า จิกเข้าของลักษณะของบางส่วนที่จิกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใต้ฐานพระ คือถ้าพระแล้วเราเอียงเอียงไปทางซ้ายมือของเอาเศียรพระไปทางซ้ายมือของเราเนี่ยเวลาเราพิจารณาพระเนี่ย ฐานพระนี่เราจะพบรอยจิกนะ รอยจิกเข้า ในขณะเดียวกันไอ้ทางออกมันก็จะอยู่อีกตรงข้ามหนึ่งเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันไม่เกินเลย นะ ไม่เกินเลย ให้สังเกตปลายปลายฐานของแต่ละชั้นของฐานก็ได้ นะ มันจะไม่มีลักษณะของ จะมีลักษณะผิวไหวผิวไหวผิวไหวออกไปแล้วเราอาจจะไปพบเส้นต่อจะมีรอยที่คล้ายๆเส้นมันพาดผ่าน แล้วมันจะไปขึ้นที่ซุ้ม ขอบซุ้มอ่ะก็คือจากฐานเนี่ยไม่ว่าจะฐานที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราอาจจะเจอเส้นเส้นที่มันไปติดอยู่กับเส้นซุ้มอยู่เส้นหนึ่ง ปกเป็นตุ่มๆหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเส้นลับ เส้นลับหมายถึงอะไรเขาจะมีเส้นพาดผ่านมันไปรับกันอยู่ตรงนั้น เพื่อ อ๋ออันนั้นมันเป็นเรื่องของการสร้างแม่พิมพ์ผลิตแม่พิมพ์การต่อเนื่องการอะไรรู้นะเรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้เขียนไว้ในหนังสือนะแต่วันนี้ เราเราจะมาดูว่าอ่าแล้วครูรู้ได้ไงพระองค์นี้แท้ ในหนังสือเนี่ย ผมก็เกิดไอเดียว่าเดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้ให้ให้เพื่อนๆเห็นว่าเราจะมีพิสูจน์ได้ยังไง เพราะพระองค์นี้แท้ สิ่งที่พิสูจน์ได้มันมันมีหลายอย่างถึงแม้เราจะไม่มีเครื่องมืออ่ะแล้วครูจะทำยังไงนะเดี๋ยวผมจะไปเขียนไว้ในหนังสือแล้วก็จะแสดงภาพ ในหนังสือให้ดูว่า ทำไมมันถึงแท้เราสามารถนำภาพพระองค์นี้ ไปนำพิสูจน์อย่างไร แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าแท้ หรือว่าพระองค์ใดๆที่เป็นพระแท้เราจะพิสูจน์ได้ไงองค์นั้นแท้ ถ้าองค์นี้แท้องค์นี้แท้เราจะทำยังไงเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าสององค์นี้แท้เหมือนกัน ทั้งทั้งที่เราก็ดูแค่พวกนี้เรารู้แล้วเออพระลักษณะนี้แท้ สมมติว่าจะเชื่อมโยงบางขุนพรหมกับวัดระฆังได้ยังไงจะเชื่อมโยงกับวัดเกตกันได้ยังไง อะไรเป็นเหตุว่าเออทำไมคนคนเดียวทำ ครูรู้ได้ไง อ่ะอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป เราจะไปพบกันได้ในหนังสือนะ เพราะว่ามันบางทีมันออก on air ไม่ได้บางเรื่องเรา on air ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยลักษณะการแตกลายงานะการแตกลายงาขององค์พระเนี่ย ถ้าถ้าเราดูจากองค์นี้นะ เราจะรู้ทันทีเลยว่า เขาจะเป็นลักษณะของการแตกลายงาเฉพาะ เฉพาะนะผมใช้คำว่าเฉพาะ เขาจะมีลักษณะเฉพาะ ถ้าเราดูด้านหลังองค์พระเนี่ยลักษณะพระเขาจะแตกเหมือนรูปหัวใจ แต่รูปหัวใจเนี่ยเขาไม่ได้เป็นลักษณะเป็นโค้งๆแบบนี้เขาจะเป็น เป็นเหลี่ยมๆเป็นขยักแล้วก็ลงมาเป็นขยักขยักขยักถ้าเราสังเกตด้านหลังดีๆเราจะเห็นเลยมีทั้ง เล็กใหญ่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 สลับกันไป นะ แล้วในขณะที่ถ้าสมมุติว่าเอาพระองค์นี้ไปถอดพิมพ์มามันก็จะได้แบบแบบนี้แหละคล้ายๆแบบนี้มันก็จะเหมือนแบบนี้หมดเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วพระแท้เนี่ย รูปคล้ายๆหัวใจแบบนั้นที่เราเห็นน่ะ ในองค์ถัดไปมันไม่เป็นรูปแบบนั้นก็เสมอไปไม่ใช่ว่าเอ้ยรูปแบบนี้มันก็ต้องอยู่อย่างนี้อย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่บางทีมันอาจจะเล็ก แล้วอันใหญ่ไปอยู่ข้างล่างอันเล็กไปอยู่ หรือใหญ่กว่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สลับกันไปนะ อันนี้เป็นลักษณะของหัวใจที่เป็น เป็นเหลี่ยมนะหัวใจที่ ที่ไม่ได้เป็นโค้งอ่ะนะเป็นรูปเหลี่ยม และดูเพื่อนเพื่อนสังเกตดูมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เล็กทั้งใหญ่ ด้านหน้าก็มีไม่ใช่ด้านหน้าไม่มีเพียงแต่ด้านหน้าเนี่ยมันจะดูยาก มันจะทำให้เราดูยากที่ผมบอกว่าเวลาเราสงสัย ดูหลังดิ ดูอัตลักษณ์ที่หลังดูดูหลังก็ได้เราจะเห็นด้านหลังพระองค์นี้เราจะเห็นวงคลื่นวงกระเพื่อมของผิวน้ำมีลักษณะเป็นกลมๆซึ่งผมเคยบอกแล้วว่ามันเป็นกลมๆกลมอาจจะเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่แต่มันเป็นกลมๆ แล้วเวลาทำไมตรงนั้นมันมันมันคล้ายๆกับว่า เราไม่เห็นรอยแตกเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะพระองค์เนี้ย นะเขาจะนูนออกมานิดนึงแล้วก็มีการฝนออกไปส่วนที่นูนนั่นแหละ ที่ผมเคยบอกอยู่ในไลฟ์ก่อนๆหน้าน่ะมันจะเหมือนกับเราเอาเหรียญบาทไปวางไว้บนพื้น คือ ไอ้วงกลมๆเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามันเหมือนกับในพื้นหรืออะไรมันจะมีลักษณะ เราเอาเหรียญบาทบางๆไปวางไว้อยู่บนพื้น ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้ามันสึกในส่วนตรงนั้นน่ะไอ้ส่วนเนี้ยมันอยู่สูงกว่าพื้นมันจะสึกไปก่อน ถามว่าก็เป็นปกติ ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องสึกตรงนั้นแบบนั้นไม่ไม่จำเป็นบางทีมันมาสึกอีกด้านหนึ่งอันนี้มันสึกด้านบนใช่ไหมบางทีมันก็มาสึกด้านล่างเพราะด้านล่างเนี่ยมันอาจจะเห็น รอยอันนี้อยู่ตรงนี้หรือว่าจะอยู่ด้านกลางหรือว่าอาจจะวงใหญ่กว่านี้เรากำหนดไม่ได้แต่มันต้องเห็นในลักษณะของวงกระเพื่อมของผิวน้ำเมื่อมันสึกเนี่ยมันมันวงกระเพื่อมเนี่ยมันอยู่สูงกว่าพื้นที่ของด้านหลัง มันก็เลยสึกก่อน เออ แต่ถ้าถ้าไม่สึกเนี่ยมันเราก็จะมองเห็นเป็นเป็นคล้ายๆกับแบบที่ผมบอกอ่ะ เออมันก็เป็นอย่างนั้นนะดังนั้นพระองค์เนี้ยสมบูรณ์ที่พอที่ผมอยากจะอธิบายให้เพื่อนฟัง นะ จะได้รู้ว่าเออสมชายมันไม่มีพระแท้แล้วก็ไม่เคยเอาพระมาอธิบาย อันนี้ไม่ใช่พระผมหรอกถ้าผมเอาพระผมมาอธิบายเดี๋ยวเพื่อนก็บอกเออพระมึงอะไรมึงก็เชียร์เลียกันอยู่นั่นอันนี้ไม่ใช่นะของท่าน ของท่านฮิรัญเศรษฐ์เหี่ยวประยูรนะเราไปถามท่านดูท่านไปได้มาจากไหนผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้หรอก ตอนท่านซื้อท่านก็อาจจะมาถามผมแล้วผมไม่ได้สนใจไงแต่ผมก็บอกว่าเอาเนี้ยไปเก็บมาได้นะพระแท้ทีนี้พอมาถ่ายให้ชัดแล้วเนี่ยอุ้ย สวยมากเออสวยมากนะ ก็เลยก็เลย อยากให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ตรงนี้และและดูนะไอ้รอยแตกที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของมันเลย เพื่อนๆไปสังเกตดูในรอยแตกรูปหัวใจอ่ะมันก็จะมีคล้ายๆเส้นเลือดออกไปอีก ไอ้ส่วนเนี้ย มันปลอมไม่ได้นะ ส่วนพวกเนี้ยมันปลอมไม่ได้เพราะมันไม่เหมือนกันทุกองค์แต่มันจะมีลักษณะเฉพาะเหมือนกันทุกองค์เข้าใจไหมแต่มันจะเล็กใหญ่มันจะไปอยู่ตรงนั้นแบบนั้นตรงนั้นตรงนั้นเฉพาะตรงนั้นมันไม่ใช่ ไม่เสมอไปอย่างรอยสึกอะที่มันเป็นวงน้ำข้างบนมันอาจจะอยู่ตรงกลางหรืออยู่ข้างล่างดังนั้นเนี่ย ไอ้ตรงส่วนที่เราเห็น แตกลายงานเนี่ยส่วนที่อยู่ลึกมันมันจะไม่สึกเมื่อมันไม่สึกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันบุ๋มลงไป มันบุ๋มลงไปรอยไอ้รอยแตกลายงานมันก็เลยทำให้เราเห็นอยู่ตรงนั้นก็แค่นั้น เออเราก็ต้องคิดตามผมนะแล้วเราจะเข้าใจแล้วเราเราดูรอยแตกองค์นี้ไว้เลยคือรอยแตกที่มันมีเส้นเลือดหรืออะไรอยู่เล็กๆละเอียดละเอียดอยู่ในนั้นน่ะซึ่งผู้ปลอมแปลงไม่สามารถจะปลอมแปลงได้นะ เออ นะ ดูดูดูจากรอยแตกรอยที่มันเป็นเล็กๆใหญ่ๆก็ตามอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ในรอยแตกมันจะมีรอยรอยละเอียดของเขาอยู่อ่ะ ในช่องว่างที่มันโป่งๆโล่งๆถ้าเพื่อนๆขยายดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่า มันมีรอยแตกที่ซ้อนรอยแตกที่ละเอียดแล้วมันจะเป็นรอยแตกเฉพาะ เป็นรอยแตกเฉพาะหมายถึงอะไร รอยแตกเฉพาะหมายถึงว่ามันก็แตกในลักษณะของ ของใยแมงมุมเราเคยเห็นใยแมงมุมใช่ไหมแต่ใยแมงมุมมันก็มีรอยแตกเฉพาะของมันมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้นอ่ะผืนผ้าแล้วมันก็จะ สมเด็จก็เหมือนกันนะถ้าเราดูจากพระองค์นี้เราจะรู้เลยว่ามันจะแตกเหมือนใยแมงมุม ออกจากส่วนกลาง ขึ้นไปบนเส้น เส้นซุ้มเส้นทั้งหมดขึ้นไปหมดเลย แล้วการแตกเขาเขาจะแตกเป็นทางแบบใยแมงมุมเลยแตกเป็นทางแบบนั้นออกไปในรัศมีนั้นแบบนั้นหมดเลยนะอันนี้มันจะมีคำอธิบายต่อไปในในในข้างหน้าข้างหน้าเราเก็บไว้ก่อน ทีนี้ในในส่วนที่เขาจะแตกเฉพาะเป็นแบบรูปหัวใจที่เป็น เป็น เป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นเหลี่ยมอย่างนั้นอ่ะ มันก็จะมีเส้น เส้นเล็กๆเหล่านี้มันปลอมไม่ได้ถ้าเอาไปถอดพิมพ์มามันไม่ออก ถอดไม่ออก หรือว่าถ้าถอดพิมพ์มาอะไรที่มันบิ่นอะไรที่มันแตกมันก็จะได้พิมพ์แบบนี้ที่แตกแล้วก็บิ่นแบบนี้ แต่ไอ้รอยเล็กๆเหล่านั้นอ่ะไม่ออกเลยนะมันไม่ออกมันทำไม่ได้ นะแม้แต่ผมจะเป็นผู้รู้นะ กรรมวิธีวิธีผลิตหรืออะไรผมก็ปลอมไม่ได้นะ เพราะผมไม่สามารถนะผมไม่สามารถแต่ผมรู้แต่ผมไม่สามารถ ทุกคนที่มาเรียนรู้กับผมรู้ แล้วก็รู้ว่าไม่สามารถที่จะปลอมรอยเล็กๆแบบนี้ได้ ถามว่าต้องมีทุกองค์องค์ไหม ต้องมีทุกองค์นะให้ดูดิลักษณะรอยแตกเหมือนกันหมดเลยเห็นปะล่ะ เป็นลักษณะของรูปคล้ายๆรูปหัวใจอย่างที่ผมบอกให้ไปดูที่มวลสารด้านหลังก็ได้นะ มวลสารก้อนใหญ่ๆแล้วดูแล้วดูการโผล่ของมวลสารมา แล้วเราจะเห็นไอ้รอยที่มันเป็นรูปหัวใจแบบนี้ ล้อม มวลสารก้อนนั้นอยู่ ลองกลับไปดูนะ คือเรื่องเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นไง อันที่เราเมื่อกี้มีคำถามว่ารอยแตกลายงาเหมือนกับรอยแตกในใน สังคโลกไหมเหมือน ใช่เลยนะเพราะว่ามันใช้กรรมวิธีคล้ายๆกันนะ แต่ว่าการผลิตไม่เหมือนกันมันมีขั้นตอนบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน นะลักษณะมันเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้เรายังไม่สามารถจะปลอมแปลงลายสังคโลกได้เลย ต่อให้วิวัฒนาการในปัจจุบันเนี่ยมันเจริญก้าวหน้านะเอาไปอบมันก็ไม่เหมือน นะทำไม่ได้ และเราไม่สามารถจะทำปลอมได้ไงหากไม่รู้ หากไม่รู้ขั้นตอนกรรมวิธีในการเกิดของมันนะ เหล่านี้เป็นต้น นั่นแหละคือสิ่งที่ความรู้ที่เรายังต้องตามไปอีกตั้งไกลนะ ตามตามความรู้ไปอีกไกล เราก็จะต้องมาเรียนรู้บนข้อเท็จจริงกันอย่างนี้ทีนี้ ถ้าถ้าเรามองจากด้านหน้าพระพระแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อหนึกนุ่ม นะหนึกนุ่ม เนื้อหนึกนุ่มก็คือจะมีปริมาณมวลสารเยอะมากนะเยอะมากแล้วก็หากเราดูที่หูที่ พระกันน่ะเขาจะไม่ตั้งฉากไม่อะไรเลยปลายๆเนี่ยเราจะเห็นมันจะมีรอยพิ้ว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 ด้วยพิ้ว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  แล้วก็ slope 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 มันจะไม่ตั้งตรงแข็งกันทื่อเหมือนกับพระรอดที่เขาพยายามขีดให้มันเป็นเส้นไอ้พวกนี้มันมันไม่มันไม่ใช่ จำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะ พิมพ์ที่ละเอียดเล็กๆเส้นเล็กๆเหล่านี้ มันไม่จำเป็นที่มันต้องเป็นแม่พิมพ์พิมพ์ทรงเสมอไปนะมันจะไปเกิดจากส่วนอื่นก็ได้นะ คือ มันจะพลิ้วไหวด้วยตัวของมันเองแต่มันไม่ได้พลิ้วไหวเพราะแม่พิมพ์ก็ได้นะ กระบวนการผลิตที่เราควบคุมไม่ได้มันจะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ หรือแม้ว่าเป็นตุ่มเป็นอะไรเกิน ออกมาที่บนพื้นผิวซึ่งมันก็สามารถเกิดได้ในกระบวนการผลิตนะไม่มันไม่ใช่เพราะแม่พิมพ์มันมีตุ่มมันก็เลยเป็นตุ่ม นอกจากปัจจุบันที่มันพยายามทำให้มันเป็นตุ่ม เพื่อง่ายต่อการจดจำนะอย่างที่ผมเคยอธิบายเรื่องของ บางขุนพรหมศูนย์เก้าลายจุดลาย มีอะไร ซอกรักแร้จุดหรือ อะไรพวกนี้ที่เขาทำกันไว้มีสองจุดสามจุดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นมันเกิดที่แม่พิมพ์ ขั้นสุดท้ายแต่กระบวนการผลิตเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดจุดเหล่านั้นน่ะได้เนื้อเกินได้ติ่งเกิน ได้นะเพราะมันควบคุมไม่ได้การแตกข้างหน้ากับข้างหลังเหมือนกันไหมเหมือนเพียงแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีพิมพ์ทรงขึ้นมาปรากฏทำให้เรามองเห็นยากนะ เนื้ออันนี้เขาเรียกเนื้อหนุกหนึกนุ่มเหมือนไอ้ ถั่วตุ๊บตับในโบราณที่เขาเขียนไว้เป็นถั่วตัดน่ะถั่วตัดเออเขาเรียกเป็นถั่วตัดเราจะเห็นว่าตรงส่วนที่อยู่ด้านบนของของพระด้านตรงเนี้ยเออเราจะเห็นเป็นคล้ายๆเม็ดถั่วมันวงวงมันจะเป็นวงวงอย่างเงี้ยไอ้วงแบบนี้นะมันมันจะเกิดตรง ตรงที่ เส้นซุ้มตรงนั้นก็ได้หรือว่ามันจะมาเกิดตรงด้านข้างของเส้นซุ้มก็ได้โดยที่ข้างนั้นไม่เห็นแต่มันมาเห็นตรงนี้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  ดังนั้นเนี่ยถ้ามีการปลอมแปลงพระนะ อย่างเอาองค์นี้ไปถอดเลย องค์สวยเนี่ยอย่างเงี้ยไปถอดแม่พิมพ์มามันก็ได้องค์นี้แบบนี้เหมือนกันทุกองค์เลย นะ เพราะอะไรเพราะว่าในกระบวนการผลิตจริงๆมันไม่เกิดตรงนี้เท่าตรงนี้เห็นเฉพาะตรงนี้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันมันไม่เหมือนกันนะ ด้วยกรรมวิธีการผลิตนั่นแหละที่ควบคุมไม่ได้ นะจะเกิดไอ้รอยจิกออกทุกองค์แบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยมันไม่ใช่นะ จะต้องเกิดรอยจิกเฉพาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บางทีมันก็ไม่เกิด แต่เราต้องดูภาพรวมอ่ะเวลาเราดูภาพรวมอ่ะ เราต้องเข้าใจภาพรวมให้ได้ก่อนว่าลักษณะความพลิ้วไหวของพิมพ์ทรงองค์พระเป็นยังไง รอยจิกที่เข้ามาเนี่ยมันมาในมุมไหนมันมาเหลี่ยมไหนมัน มันยังไงมันมันต้องมีต้องเห็นนะ มันถ้ามันไม่มีมันไม่เห็นมันเป็นพระโรงงานนะ เออ ไปดูอย่างพระเจ้าสงฆ์เจ้าสัวเจ้าหลัวทั้งหลายอะเป็นไง ตึงปัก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 ไอ้นั่นพระโรงงาน เออ คนละอย่างกันนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจำอัตลักษณ์รูปแบบการเกยขึ้นมาการเส้นเกยเส้นพาดผ่าน เราก็รู้นะพระแบบนี้แท้นะ ถามว่าดูเนื้อไหม เนื้อเป็นอะไรก็ช่าง ไม่เกี่ยวเพราะเนื้อมันมันมันไม่สามารถจะเกิดแบบนี้มันไม่สามารถจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ทุกองค์แต่บังเอิญองค์เนี้ยเขาบังเอิญมากที่อัตลักษณ์เขาเต็มไปหมดเลย นะ พร้อมที่จะมาให้เราเรียนรู้ได้ผมก็เลยไลฟ์สดเลยนะเราจะได้จำ ขึ้นใจ นะเหมือนเราเห็นใยแมงมุมเรารู้จักใยแมงมุมเราเห็นพระสมเด็จแบบนี้เราก็จำได้ว่าอ๋อเป็นแบบนี้ นั่นแหละคืออัตลักษณ์มันเป็นความเฉพาะตัวเป็นรูปแบบเฉพาะตัวเป็น format เฉพาะตัวของเขา นะส่วนหน่วยวัดค่าหรืออะไรเนี่ยเราก็ไปค้นหากันอีกทีหนึ่งนั่นแล้วกันนะแต่นี่ผมนำทางมาถูกแล้วนะ นำทางมานำทางทุกท่านมาในแนวทางที่ ตามข้อเท็จจริงนะแล้วไม่ใช่หมายหมายถึงอย่างที่ผมบอกไงเมื่อเนื้อมันต่างกัน เมื่อเนื้อพระมันต่างกัน หนึกนุ่มกับหนึกแก่งเหมือนกันไหมไม่เหมือน ขบวนการผลิตควบคุมได้ไหมไม่ได้ดังนั้นการที่จะมีซ้ำองค์นี้มันจึงเป็นไปไม่ได้ นะทั้งหน้าทั้งหลังมันจะเหมือนองค์นี้เดี้ยๆเป็นไปไม่ได้นะ ไม่มีทางพระแต่ละองค์จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่มีความเหมือนกันในเรื่องของอัตลักษณ์ มีความเหมือนกันในเรื่องของอัตลักษณ์แต่ว่ามันไม่สามารถจะปรากฏให้เหมือนกันได้ในทุกองค์ ดังนั้นเนี่ยเราจะมายึดองค์ใดองค์หนึ่งเป็นหลักเพื่อจะไปดูไม่ได้เราต้องดูภาพรวมทั้งหมด แล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อ เหมือนกับใยแมงมุมอ่ะ มันมันหายมันขาดหายไปแต่เราเห็นบางส่วนว่าเอ้ยนี่เป็นใยแมงมุมอยู่ ลักษณะของใยแมงมุมมันเป็นแบบนี้แหละเออเราก็ยังพอเดาได้ว่าเอออันเนี้ยเป็นพระแท้ เพียงแต่อีกข้างหนึ่งมันไม่เห็นหรือมันขาดหายไป หรือเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วก็ยังพอจะเดาได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นของใยแมงมุมลักษณะมันขึ้นรูปมาแบบนี้อะไรมาแบบนี้เราเข้าใจ นะนั่นแหละคือสิ่งที่บอกที่ที่ผมมักจะบอกว่าอ่ะมึงไม่ดูเนื้อไม่ดูพิมพ์ไม่ดูความเก่าแล้วมึงดูอะไร ก็ ก็มีวิธีดูไงนะกำลังสอนอยู่นี่ไง นะการแตกการระเบิดนะ การระเบิดออกจากภายใน มันเป็นยังไงมันไม่ได้อยู่ที่พื้นหรือเปล่าใช่ไหมลักมันลงไปได้ยังไง เออ มันลักไม่ได้ทำให้พระแตกได้นะ เพราะถ้าพระหยิบจับได้แล้วเนี่ย แล้วเอาไปจุ่มลักหรือไปทาลักก็แล้วแต่ ลักซึมเข้าไปในร่องได้ นั่นก็หมายความว่ามันมีร่องอยู่แล้วนะ เออ มันไม่ใช่ว่าลักไปบีบทำให้ร่องเกิดร่องรอยเหล่านี้ คิดตามแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจจะได้ความรู้จากสิ่งที่ผมรู้เยอะแยะเลยมันเป็นเรื่องใหม่อย่าไปเชื่อเซียนเซียนบอกว่าเฮ้ยเพราะรักมันบีบรักไม่มีคุณสมบัติ มีแรงบีบรอบด้านเหมือนกาวตาช้าง มันไม่สามารถจะบีบพระให้แตกได้ แล้วตัวมันซึมเข้าไปอยู่ถ้ามันบีบได้ตัวมันก็แห้งแล้ว เมื่อแห้งมากๆเนี่ยมันก็ตัวมันแห้งแล้วมันก็จะบีบแล้วมันจะไหลไปได้ยังไงตัวมันแห้งแล้วอ่ะ คิดดิคิดดิ เออเราก็ไปฟังไอ้ตำราเก่าๆผมบอกเผาทิ้งไปเถอะนั่นมันผิดหมด นะ มันผิดหมดคำอธิบายมันผิดหมด ผมไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองแค้นนะความรู้ก็คือความจริงมันเป็นแบบนี้ผมก็อธิบายความจริงมันเป็นแบบนี้ นะต่อให้เอาไปอบไปอะไรเนี่ยรักมันก็ต้องแห้งก่อน มันจะไปบีบอัดข้างข้างล่างได้ตัวมันต้องย่นก่อนมันแห้งก่อน เมื่อมันแห้งก่อนแล้วเนี่ยมันจะไปบีบอัดที่ไหนมันมีแรงที่ไหนเรานะ เราต้องคิดตามนะคิดตามเขาแล้วก็คิดตามผมเขาเรียกว่าเราต้องรู้จักวิเคราะห์อะไรที่มันเป็นประโยชน์ เราเอาไปใช้อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ทิ้งมันไป ดังบอกในตำราผมเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องความจริงพูดกี่ทีมก็เป็นความจริงแบบนี้หรือจากมันเป็นอย่างนี้อ๋อวิธีพิสูจน์ในองค์เดียวกันน่ะเราไม่มีองค์ที่สองเราไม่รู้แต่องค์เดียวที่เราอยู่เนี่ยเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าองค์นี้มันแท้ เราจะรู้ได้ไงว่าองค์นี้เดี๋ยวผมจะทำไว้ในหนังสือให้หรือว่าถ้าเราเจอองค์แท้แล้วแล้วเราจะนำพิสูจน์ได้ยังไงอีกองค์หนึ่งมันก็แท้ องค์นู้นมันก็แท้องค์นั้นมันก็แท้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 เพราะอะไรมันแท้ จะมีวิธีวิธีอธิบายวิธีให้เพื่อนๆไปนำพิสูจน์จากหนังสือนะ จะสามารถไปเรียนรู้แล้วก็นำพิสูจน์แล้วก็ไปฝึกฝนได้ด้วยตัวเองในเบื้องต้นเลยว่าอ๋อ ทีนี้พอมาพบกันมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะพบกันนี่มันจะเป็นเรื่องของ ของเรื่องใหญ่ละมันเป็นก้าวข้ามผ่านหนังสือที่ผมเขียนเองด้วยซ้ำไปนะ มาเราก็จะนำพิสูจน์ด้วยด้วยตัวตัวเองได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะ ที่ครูพูดมาทั้งหมดที่ครูพยายามจะบอกอธิบายทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ ก็ขอบคุณเจ้าของพระองค์นี้ด้วยนะครับที่นำ มาให้วิเคราะห์วิจารณ์ได้นะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่าหลังมันนูมอูมไปหน่อยมีมีบางท่านบอกว่าองค์นี้หลังมันอูมนะ หลังอูมมันก็ไม่ได้แสดงว่ามันปลอมหรือมันแท้นะเราก็ต้องดูภาพรวมก่อน เพราะอย่างอิทธิพลอย่างที่ผมพูดถึงเรื่องของอิทธิพลทางด้านพิมพ์ทรงที่สมเด็จรับมาจากสังฆราชสุไก่เถื่อนเนี่ย พระมีหูจะมาก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยสมเด็จวัดเกศไชโยเนี่ยอนุมานได้เลยว่ามาก่อน แล้วไงก็ดูจากมวลสารเขาดิมวลสารเยอะมากนะ เยอะมาก แต่ที่วัดระฆัง ลงไปน้อยลงไปจะแก่ปูนแก่อะไรมาเยอะขึ้น ใช่ไหมเออ พวกนี้แหละ เนื้อเนื้อหามวลสารเราจึงไม่สามารถจะนำมาเป็นข้อเรียนรู้เพื่อรู้ แต่เรารู้เรารู้ว่าอ๋อ พระอนุมานนะ คือองค์นี้เขาเขาเต็มสูบมาไงผมก็เลยอธิบายแบบให้เพื่อนๆเต็มสูบได้ นะ ก็ลองดูลองตามดูตามที่ผมบอกตามซอกตามอะไรอ่ะมันจะมีรอย รอยย่นรอย ยึกยือรอยอะไรพวกนี้ แชร์นะครับแชร์ไปด้วยท่านแชร์ไปด้วยผมวิ่งหาพระสมเด็จตามแนวทางคนขายพระมาเกือบสามสิบปีไม่เคยเจอพระแท้ที่พวกขายพระนำความโลภของเรามาหลอกล่อเลย เข้าศึกษาพระเครื่องตามแนวทางของอาจารย์ได้พบพระองค์นี้ใช้เวลาแค่สามเดือน เพียงแค่ดูพระแท้ให้เป็นก่อนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับเส้นทางนี้มีแต่ความจริงและปัญญา รู้ให้เข้าใจและจบได้ผมขอบคุณมากเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมถึงบอกเพื่อนๆอ่ะมันไม่ใช่พระผม แล้วก็หนึ่งถ้าเรามีความรู้แล้วเราก็สามารถที่เราจะไป มองเห็นมองหาไปค้นหาเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องมารอพระครูสมชาย ครูสมชายหน้าตาพระเป็นยังไงถ้าผมเอามาอธิบายถ้าไม่เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจ เมื่อมึงก็อวยพระมึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาราคามาตั้งมาอะไรกันไม่เอาความรู้มาให้กัน หลายท่านนะครับหลายท่านที่ที่ผมบอกขอบคุณสมาชิกในกลุ่ม สำคัญมากทุกคนเป็นกำลังให้ให้กันและกันนะไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกพอทุกคนเข้าใจเข้าเข้าใจความจริงอ่ะเข้าถึงความรู้ อาจจะบ้างมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ทุกคนก็ช่วยช่วยกันอธิบายนะ อันนี้ต้องขอขอบคุณเลยทำให้เนี่ยทุกคนเรียนรู้ได้เข้าใจได้ส่วน ส่วนบางคนน่ะก็เพิ่งรู้จักผมเมื่อปลายปีหรือว่ามาเรียนรู้เมื่อปลายปี วันนี้เขาสามารถเป็น commentator ได้คือสามารถไปคอมเมนต์พระคนอื่นได้ทำไมอ่ะเพราะเขาก็รู้เขาเข้าใจไง แล้วมันก็อธิบายตรงจุดที่ควรจะอธิบายไม่ใช่ไปอธิบายเนื้อพิมพ์ความเก่าเนื้อพิมพ์ความเก่า เหมือนกับที่เซียนเขาเล่นกันเซียนเขาเล่นเราเรียนรู้อย่างถูกต้องอย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ย และมองพระเขาเด็กเจ้าสวนปักเลยโรงงานปึกเลยขอบคมกิ๊กเลย แล้วไงอ่ะ แต่มันมันแท้ไงมึงเล่นกับเขามึงไปขายเขามึงก็ต้องมันเล่นพระแท้ป่ะล่ะเออ มันรู้จักพระแท้เปล่ามันไม่รู้จักพระแท้ทีนี้มันเล่นพระแบบนั้นพอเราพระแบบนั้นไปให้มันก็ไม่เอา เออมันก็อ้างว่าไม่เหมือนบ้างไอ้นู่นไม่เหมือนบ้างเนื้อไม่ใช่พิมพ์ไม่ถูกอะไรก็แล้วแต่ กูไม่ซื้อมึงอ่ะเอาง่ายๆแล้วเอาราคามาโหสิบล้านยี่สิบล้านครับมีแบบนี้มามีแบบนี้มา มีไปจริงๆมันไม่สนใจ มันจะขายอย่างเดียวนะ เออแตกหยาบจะเกิดในพระแท้ไหม ปกติมันต้องแตกละเอียดแต่แตกหยาบต้องไปดูมวลสารแล้วก็องค์ประกอบ ส่วนอื่นประกอบกันด้วย แตกไหมปกติมันต้องแตกละเอียด และแตกละเอียดมันต้องเป็นลักษณะเฉพาะนะ เฉพาะของมันมันไม่ใช่แตกแบบอะไรกูนึกจะแตกมันก็แตกอะไรอย่างเงี้ย ทิศทางองศาแล้วก็รูปแบบ มันต้องเป็นแบบเดียวกันนะมันไม่ใช่ว่า แตกแบบละเอียดแบบเลอะเทอะมันก็ไม่ใช่นะต่อให้ละเอียดมันก็ไม่ถูกอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่างเลยในในในการแตกละเอียดมันก็ยังมีเส้นเลือดที่มัน มันไม่ทำให้ละเอียดแต่ถ้ามันแตกเป็นตารางหมากรุกทั้งหมด อันนั้นมันไม่ใช่นะมันคนละคนละอย่างกัน นะครับ ทีนี้อ๋อท่านพิทยุทธลิงก์หนังสือมาใครสนใจหนังสือนะครับก็สามารถไปตามลิงก์ที่ท่านพิทยุทธขอบคุณมากทำให้ผมก็งงไปหมดเลยเวลาผมโพสต์แล้วมันลิงก์มันหายไปไหนอะไรมันหายไปไหน แล้วจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะหนังสือก็จะบอกเรื่องราวของ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนที่ฟังผมอะไรของมึงนะ แต่นี่แหละไม่เล่นกับเซียนเลยแต่เล่นกับความเป็นจริงข้อเท็จจริง ดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มันเป็นความจริงในข้างหน้าเนี่ยพระจะรับรองตัวเองว่าแท้ได้ดูวันไหนก็แท้นะ พระจะรับรองตัวเองได้ครับไม่ต้องมีใบรับรองนะครับถ้าเราเข้าใจเราเรียนรู้แล้วเราเข้าใจเทคนิควิธีดูพระแท้เราก็มีโอกาสจับพระแท้ได้ ไม่ต้องไปสนใจเซียนไม่ต้องสนใจคนกลางไง เราเราจะสามารถใช้ปัญญาแล้วก็ความรู้ที่เราได้รับไปนะที่ผมพยายามอธิบายนะ ก็สามารถได้ นะแล้วมันก็นำพิสูจน์ได้วันหนึ่งอ่ะเราก็นำพิสูจน์ได้เออพระอย่างนี้มันแท้จริงด้วยเออ แล้วนำพิสูจน์พระเซียนได้ด้วยเออพระอย่างนั้นมันปลอมจริงด้วย แค่เราดูขอบดูขบวนการผลิตมันเราวันนี้เราก็ถึงบางอ้อแล้วนะผมว่าหลายท่านถึงบางอ้อแล้วนะ เก่งมากนะนี่แหละคือสิ่งที่เราจะใช้ความรู้ร่วมกันและเราจะเดินไปด้วยกันในทิศทางเดียวกันที่ถูกต้อง ไม่ต้อง